ทานศีลสมาธิ ที่สร้างขึ้นจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิดเกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ไม่ซ้ำ ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ ประกอบเป็นส่วนร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ปล่อยวางธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืน เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงอยู่อย่างสุขสงบร่มเย็นประสบความสำเร็จในหน้าที่งานอาชีพ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ เป็นปกติ สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกปรับปรุงพัฒนา เกิดความมั่นคงยั่งยืน ของชีวิต มีทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิด ขึ้นจากแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ไม่ถูก กิเลส บังคับหลอกลวงให้อยู่ในแผนผัง สำเร็จเวลาของกิเลส ที่ยึดธรรมยึดธาตุ จากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่บังคับหลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่นำเสนอ ตัวตน ให้คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่น สร้างสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราว ให้คนสัตว์สิ่งของ วนเวียน ดำเนินชีวิต อยู่ในกระแสธรรมกิเลส ที่เป็นวัฏฏะสงสาร เพื่อเบี่ยงเบนปิดบัง ล่อลวง ไม่ให้รับรู้ ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่กับสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราว ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้ยึดติด ให้ยึด ติดคนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกบังคับหลอกลวง ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าข้อ อยู่ในการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลาย ตัวเองคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ เป็นสภาพเสื่อมสลาย ไม่มั่นคง ไม่เที่ยงแท้ คนสัตว์สิ่งของถูกบูชายัญ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวงว่าซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอบังคับให้เป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ รับรู้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ กิเลสบังคับหลอกลวงให้เป็น ศัตรู กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้คู่กรรมคู่เวร บังคับหลอกลวง ให้รับ เป็นสภาพปกติ ให้คุ้นเคยเพื่อไม่ให้ปรับปรุงแก้ไข บังคับหลอกลวงว่า เป็นสภาพ ที่เป็นปกติ ให้ยอมรับ ว่าเป็นธรรมชาติของชีวิต ที่กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวงว่าเป็นธรรมชาติของชีวิต การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ให้เสื่อมสลาย ให้ตกต่ำ ให้อยู่ในเดรัจฉานวิชา ในไสยศาสตร์ไสยเวท กิเลสบังคับหลอกลวงว่าเป็นธรรมชาติของชีวิต ให้ยอมรับ ปฏิบัติตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่ให้แก้ไขไม่ให้ปรับปรุง ให้ยอมสภาพเป็นทาส ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธาตุ ที่เป็นของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็นธรรมกิเลส ยึดธาตุให้เป็นของธรรมกิเลส เพื่อใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กิเลสลุกเข้าหาธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดธรรมยึดธาตุ จากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ ก ท ม ข อ กที่หมายถึงกิเลส ที่อยู่ในตัวทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กท ทหมายถึงเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส หมายถึง ร่างกายของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ บังคับหลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นคู่กรรมคู่เวร ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างอาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เป็นทาสรับใช้กิเลส เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ที่เป็นความหมายของทอ ทอ หมายถึงเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส กทม มหมายถึงมัจจุ ที่หมายถึงความตาย กิเลสทำให้ตายจาก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตายจากลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้รวบรวมรักษากิเลส ก ท ม ขอ ขอ หมายถึงขันธะ ขันธะ หมายถึงร่างกายที่กิเลสบังคับ หลอกลวงยึดธรรมยึดธาตุ ทำให้ร่างกายผิดปกติ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้ร่างกายถูกยึดธรรมยึดธาตุจากกิเลส ไม่ให้ตั้งมั่นอยู่ได้ เสื่อมสลาย เจ็บป่วย ทรุดโทรม ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กับกิเลส ขันธะ ที่หมายถึง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีกิเลสบังคับ หลอกลวง ให้เจ็บ ป่วย ทรุดโทรม เสื่อมสภาพ จากการถูกยึดธรรมยึดธาตุจากกิเลส ทำให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ลดลง รับรู้เป็น ขันธะ ที่หมายถึงร่างกายที่เจ็บป่วย ผิดปกติวิปริต ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่มั่นคงยั่งยืน ก ท ม ข อ อหมายถึงอภิสังขาร อภิที่หมายถึงมาก ใหญ่รุนแรง อภิ สังขารสังขารที่หมายถึง ร่างกายที่ถูกยึดธรรมยึดธาตุจากกิเลส ที่เป็นสภาพเสื่อมสลาย ไม่ตั้งมั่น เจ็บป่วย ตายจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อภิสังขาร ที่ หมายถึง กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว รับรู้เป็นการเสื่อมสภาพผิดปกติ ไม่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้เป็น ภัยพิบัติ เป็นสงคราม ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจาก กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ จาก ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในสภาพผิดปกติ เสื่อมสลาย ผุพัง ไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่อย่างทุกข์ทรมาน หวาดกลัว สูญเสีย ธรรมสูญเสียธาตุ สูญเสียแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ก ท ม ข อ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสภาพ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เป็นสภาพทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เกิดจากการยึดธรรมยึดธาตุ ที่กิเลส อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ เกิดการสั่งสมรวบรวมกิเลสไว้ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ถ่ายทอด ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เรียนไสยศาสตร์ไสยเวท เรียนเดรัจฉานวิชา เพื่อรวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว เพื่อเป็นคนพาลเป็นโจร ปล้น ความสุขความสำเร็จของชีวิต ของตัวเองของซึ่งกันและกัน เพื่อทำให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ยึดธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆยึดธาตุ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ของกิเลส ทำให้ กิเลสบังคับหลอกลวงได้มากขึ้น ทำให้ ไม่ได้สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ผิดปกติ จากทานศีลสมาธิ ไม่ได้ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง ไม่ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกบังคับหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาธรรมหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ของธรรมทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา สร้างแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมจากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทุกธรรม เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่านอย่างสมบูรณ์ตลอดไป